สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง และลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
ท่านผู้ชมที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่งแต่ก่อนนั้นขายอยู่ที่คลองรังสิตก็ในยุคของโกฮับ แต่ร้านนี้ โยกย้ายมาก่อนโกฮับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ปทุมธานี ส่วนโกฮับนั้นเลิกไปเลย หลังจากปทุมธานีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ นนทบุรีซึ่งเป็นจังหวัดใกล้เคียง ร้านนี้ขายดีมากตอนหลังก็ถูก ย้ายอีกร้านนี้ย้ายจากนนทบุรี มาอยู่ที่ หน้าเรือนจำคลองเปรม แถวบางเขน ร้านนี้ชื่อดำรงรัก ก็ขายก๋วยเตี๋ยว เรือแบบโบราณทุกอย่าง คือทั้งก๋วยเตี๋ยว เรือที่เป็นเนื้อวัวและก๋วยเตี๋ยวเรือที่เป็นหมู รสชาตินี้ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าใครไม่รู้จักว่ารสก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตดั้งเดิมแท้ๆนะเป็นอย่างไร ร้านดำรงรักษ์นี่ยังรักษารสชาติอย่างเดิมทุกอย่างไม่ใช่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบดัดแปลงอย่างที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
อ๋อเริ่มแรกเลยก็ขายอยู่แถวรังสิตครับคู่โกฮับกันมาครับคู่กันมาเรื่อยๆแล้วยุคนั้นก็มันมีน้ำแห้งอยู่พักหนึ่งก็ต้องล้มเลิกกันไปแล้วก็มาขึ้นบกหน้าศรีธัญญาปากซอยวิชัยนันท์ตรงนั้นขายได้ประมาณสิบกว่าปีแล้วก็ตึกหมู่สัญญาอีกแล้วก็ย้ายมาแถวงามวงวานขายมาเรื่อยๆตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ก็สามสิบแปดปีแล้วครับ ก็ตอนแรกก็ไปช่วยล้างชามกันอะไรก่อนแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆก็ไปทำนี่ทำโน่นเตี่ยก็พี่เขยก็ให้กันมาเรื่อยๆสืบทอดกันมาเรื่อยๆมันก็ขายกันมาเรื่อยๆจนผมย้ายมาอยู่เนี่ยได้ห้าพี่น้องช่วยเหลือกัน และตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันทำอยู่ครับตอนนี้อายุกันเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูและน้ำตกหมูต้มยำหมูถ้าเป็นเมนูไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทางร้านจะนิยมกันทานมากต้มยำที่สุดนะครับแล้วก็เหลาเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ ที่ร้านดำรงรักษ์งามวงวานนี้นะครับเจ็ดโมงเช้าก็ทานได้นะครับสี่โมงกว่าห้าโมงนี่ก็เก็บร้านแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวงามวงวานครับหน้าเรือนจำคลองเปรมบริเวณตึกกฟผการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับถ้าขับไปเรื่อยๆก็อยู่หน้าร้านเลยครับ ถ้ามาไม่ถูกติดต่อได้นะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม หก สาม เก้า เจ็ด ผมเปิดทุกวันนะครับ ครับ